สวัสดีครับ อยู่ผมณรนเองนะครับนะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวน้องงูกระปะกันนะครับนะ ดูหน้ามัน กับระเบิดของภาคใต้นั่นเอง ดูดูดู นี่ นี่แม่งจะฉกอย่างเดียวเลยชิบหาย ซึ่งเป็นโอกาสเหมาะพอดีนะครับนะ เพราะว่าเจ้าผีน้ำของเราตัวนี้มันลอกคราบพอดี เราจะเอามาดูกันนะครับนะ ว่าคราบงูกระปะเป็นไง เพราะผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ แล้วก็ เนี่ย ต้องจัดการไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่มาดูด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเอาคราบมันออกมาก่อนนะ เฮ้ย อ่า กูแค่เปิดเองไอ้ชิบหาย นี่ซุปเปอร์อาวุธ ใจเย็นนะ มันอันตรายนะครับนะงูกระปะ โอ้โห มันติดอะไรวะเนี่ย กูกำลังเอาอะไรออกมาเนี่ย โอเค มาดูกัน ปิดก่อนเพื่อความปลอดภัย ผมว่านะ ไอ้เจ้าผีน้ำของเราเนี่ย ค่อนข้างจะมีพรสวรรค์ในการลอกคราบพอสมควรเลยนะครับนะ ดูนี่สิ งูที่ไหนมันลอกออกมาเป็นอย่างนี้วะ คือ คือมึงเชื่อมกันได้ มึงทำคราบเชื่อมกันได้ กูใส่ได้เลยเนี่ย นี่ เออ เออ อืม อะไรวะเนี่ย คือ มึง มึงทำไง หัวมึงอยู่ตรงเนี้ย เออ แล้วก็หางอยู่ตรงนี้ด้วย โคตร โคตรจ้าบอะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์แล้วกันนะ เพราะว่าเผื่อโชคจะดีขึ้นนะ <laughs> โอเคครับ เราจะมาทำความรู้จักกับน้องงูกระปะกันหน่อยนะครับนะ ก็ไม่โฟกัส งูกระปะนะครับ เป็นงูที่มีพิษที่ส่งผลต่อระบบเลือดนะครับ ระบบเลือดเป็นหลัก เพราะฉะนั้น เอ่อ เป็นค่อนข้างรุนแรงเลย มันจะเป็นแบบเรียกไงดีอะ อ่า พอฉกแล้วเนื้อจะเน่านะ และเนื้อเน่าเราก็ต้องตัด ตัดส่วนที่โดนมันกัดอะแต่ค่อนข้างอันตรายเลย แล้วก็เราสามารถมีโอกาสเสียชีวิตได้จากงูกระปะนะครับนะ เพราะด้วยโรคของอะไรสักอย่างโลหิตที่มันโดนมันฉกเนี่ย แม่งก็ เป็นอะไรที่อันตรายมาก แล้วที่มันฉกคนง่ายๆเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ มันชอบทำตัวโง่ๆอย่างเงี้ย มันชอบทำตัวแบบ ตัวนิ่งๆอ่ะ เนี่ย เฮ้ย เชี่ยนี่ <laughs> มันจะชอบทำตัวนิ่งๆเนี่ย เนี่ย นี่ขนาดผมใช้รองพื้นที่เป็นขุยมะพร้าวเงี้ย มันก็อันเนี้ยยังพอดูเด่นใช่ไหมครับ แต่ลองคิดสภาพถ้าเกิดไปอยู่ในป่าแบบสวนยางอะไรงั้นอ่ะ มันจะมีใบไม้ของต้นไม้ร่วงมา แล้วก็มีดินอะไรเงี้ย สีมันก็จะประมาณนี้นะครับนะ ในคู่นี้จะซ่อนใต้ใบไม้อีกทีนึง ค่อนข้างจะหาตัวยากเลย ก็นั่นแหละ พอลา พอลาเขาไปกรีดยางเนี่ย เขาก็ต้องพกรองเท้าบูทไปด้วยนะครับนะ เพื่อป้องกันงูกระปะฉก ถ้าใส่รองเท้าแตะไปนี่คงชิบหายน่าดูเลย <laughs> นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับนะ ที่ถึงแม้เขี้ยวไอ้พวกเนี้ยจะเป็นพวกตระกูลไวเปอร์ใช่ปะ ก็จะรู้ๆกันอยู่ว่าเขี้ยวมันยาวมาก แต่ว่า เอ่อ เขี้ยวมันจะไม่ค่อยแข็งแรง เออ มันจะไม่ค่อยแข็งแรง มันจะฉกเข้าบูทไม่ค่อยได้นะครับนะ ยกเว้นว่าโชคร้ายจริงๆนะ ฉกแบบฉกเข้าบูทเนี่ย คือ คือเชี่ยเลย ไหนแล้วเราจะลองเอา ออกมาดีกว่า อย่าหาทำนะครับนะมันเป็นงูที่อันตรายสุดๆเลยผู้เลี้ยงก็ต้องมีอย่างที่ผมบอกไปก็ต้องมีความชำนาญนิดนึงนะครับไม่นิดอะเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นงูพิษนะครับนะ ก็ เราจะมาดูกัน นะครับ อีกอย่างงูกะปะเป็นงูที่ขึ้นมือไม่ได้นะครับนะคือเขียวหางไหม้บางตัวผมยังพอเห็นจับได้แต่กะปะนี่ ผมเซโนอ่ะผมเซโนพูดเลย <laughs> มันเป็นงูที่เห็นบ้าอะไรมันก็จะฉกนะครับนะมันไม่สนหรอก ดูมันดูมัน ดูดูดูแต่ยังดีนะที่มันยังช้าอยู่นะครับนะพวกงูกะปะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองกระตุ้นให้เขาแบบเฮ้ย เฮ้ยไอผีน้ำ เฮ้ย อ่าผมขอโทษนะครับนะที่ถ่ายมันใกล้ๆไม่ได้จริงๆนะครับนะเพราะว่าเป็นงูที่อันตรายอันตรายมากเลยนะครับนะ เนี่ยคือมันเป็นงูที่ถึงเราจะจับตัวมันมันไม่คิดหน้าคิดหลังเลยนะครับคืออะไรมาแตะกูกูฉกหมดอ่ะนะมันทำอย่างนั้นจริงๆแล้วคือมันคิดว่าตัวเองแบบตัวเองเนียนมากครับบางคนเขาแบบ เขาแบบเดินเดินไม่รู้อะไรเงี้ยมันก็ทำตัวนิ่งๆอ่ะทำตัวนิ่งๆแบบไม่เลื้อยหนีอ่ะเนี่ยมันจะทำตัวเงี้ยแล้วเวลาเนี่ยคนเดินเดินมาใช่ไหมครับเดินมาใกล้ๆมันนะ เดินมาใกล้ๆแม่งฉกเลยแล้วก็อุ้ยอะไรวะแล้วมันฉกเสร็จมันไม่หนีด้วยมันมองหน้ามันมองหน้าต่อมันคิดว่าตัวเองเนียนมากอะครับ แล้วด้วยนิสัยเงี้ยของมันอะทำให้มันอะเป็นงูที่ฉกคนเยอะพอสมควรเลย แบบ ดูหน้ามันดิ ไอ อีอีปากเน่า ดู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 ท้าทายแม่งอืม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 เกาหลังให้ <laughs> เล่นแบบบลูทูธ จากประสบการณ์ที่ผมลองเลี้ยงแล้วก็ลอง control มันดูมันนะครับนะก็เป็นงูที่ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรขนาดนั้นนะครับนะอาหารก็พอกินได้อยู่มันเห็นอะไรมันก็ฉกหมดตอนที่ผมบอกแหละแล้วก็จัดที่เงี้ยเออแค่นี้พอไม่ต้องมีกิ่งไม้ไม่ต้องมีอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นงูอยู่พื้นนะครับนะ แล้วเรียกว่าไงดีมันเป็นงูที่คือมันไม่ควรจับเล่นนะครับมันเนี่ยอย่างเงี้ยผมเอานิ้วไปนะเรียบร้อยแน่นอนผมพูดเลยผมได้ตัดนิ้วทิ้งแน่ แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมดูมาที่ผมใช้คุกในการคุมมันเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นงูที่ไม่ค่อยเร็วขนาดนั้นนะครับนะถ้าเทียบกับไอ้ไอ้ไอ้ตัวอีพังกาในตู้นั้นนะคนละเรื่องกันเลยนะครับไอ้ยี่นั่นน่ากลัวยิบหาย แต่ส่วนตัวแล้วผมว่ามันคุมยากกว่างูเขียวหางไหม้พวกแบบเออนั่นแหละพวกไวเปอร์ต้นไม้อ่ะอันอันนี้มันจะดูคุมยากกว่านิดนึงนะครับนะ เนี่ยมันก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็มันไม่ได้คุม มันไม่ได้ คือมันไม่ได้คุมยากแล้วก็ไม่ได้คุมง่ายนะครับนะดูมัน ก็พอแบบพอเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวเงี้ย อ้าวเชียละ ดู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  เนี่ยแล้วเวลาเราจับใส่กล่องลงไปโง่ อือ ชู่ เออประมาณนี้ เรียบร้อย นี่ครับมันจะอยู่อย่างเงี้ยแหละครับมันก็ไม่ได้เลี้ยงง่ายเลี้ยงยากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องการหลุดออกมาแล้วก็เอามือห่างๆจากรัศมีในการฉกมันนะครับนะต้องกะให้ได้ คืออย่าไปอยู่ในขอบเขตมันเลยจะดีกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็ไม่โฟกัสด้วย ดูมัน คือตอนนี้ก็ request กันมาได้นะครับนะว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพราะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าถ่ายงูเยอะไปหน่อยละ ไอ้น้องเห่าเอ้ ตื่นตื่นละเห่านี่ผมพอจับได้แล้วนะผมพูดเลย เนี่ยครับมันก็จะมีพวกนายกับสไปนี่น้องมิลิมนะกับน้องสไปดี้แล้วป้องทองป้องทองผมยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็นัสึไอชูก้าไกเดอร์โง่อันนี้ไม่แน่ใจจะเอามาทำดีหรือเปล่าเพราะว่ามันขี้เกียจซะเหลือเกิน <laughs> แล้วก็ไอ้เจ้าลูกอ้วนลูกอ้วนที่สุดของบ้านเฮ้ย ชิคกรอกปีศาจ เป็นไงบ้างไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันแทะโทรศัพท์พังนะ โอเคครับเราก็จะจากกันไปด้วยภาพของเจ้าน้องผีน้ำของเรานะครับนะใครมีคำถามคำแนะนำอะไรคอมเมนต์นะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้น้องผีน้ำตัวนี้ใช่ไหม กูทำกูถ่ายไงให้กล้องไม่โฟกัส <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ดูหน้ามัน